ตำรวจสิงห์บุรีปิดเมืองล่าโจรที่วิ่งราวทองน้ำหนัก สอง บาทไปนะคะ แล้วก็ไปขาย แต่ในที่สุดแล้วก็จนมุมหลังจากที่หนีไปอยู่ที่บ้านภรรยา อ้างบอกว่าต้องหาเงินมาใช้หนี้พนันฟุตบอล ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางระจันพร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดสิงห์บุรี ตามจับกุมคนร้ายมาได้ก็คือนายประวุฒิหรือหนึ่งอายุ สี่สิบ ปี ชาวอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ได้ที่ห้องแถวแห่งหนึ่งที่ตำบลห้วยกรดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทพร้อมรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปจากร้านทอง ริมถนนสายบางระจันสิงห์บุรีตำบลไม้ดัดอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีผู้ต้องหาให้การว่าได้นำสร้อยคอทองคำหนัก สอง บาทเอาไปขายที่ร้านทองในอำเภอหันคาได้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก็นำไปใช้หนี้พนันฟุตบอลที่เหลือให้แม่แล้วก็ภรรยา ขณะที่ถูกจับกุมผู้ก่อเหตุเหลือเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งตำรวจอายัดคืนมาได้ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาวิ่งราวทรัพย์ก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ